แปลงผักไฮโดรโปนิกในสวน flowfreshfarm มีมากมายหลายชนิด อยู่ในซอยสามวาย่านมีนบุรี อาจพูดได้ว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตผักไฮโดรโปนิกคุณภาพดี ใหญ่สุดในกรุงเทพเลยก็ว่าได้ค่ะ มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด สาม ไร่ ทำมา สิบ ปี ปลูกผักสลัดทุกชนิด รวมไปถึงประเภทผักจัดจานอาหาร และผักสมุนไพร เช่นเบซิล พาสลีย์ และโรสแมรี่ ที่นำมาทำน้ำซอส ส่วนประกอบอาหารในสไตล์อิตาเลียนฝรั่งเศส คุณออนอุมาบุญกุล เจ้าของ flowfreshfarm เล่าว่า ได้ผันตัวเองจากอาชีพเซลล์ขายอาหารนำเข้าจากต่างประเทศ หลังจากเห็นช่องทาง และมี connection กับร้านอาหารและโรงแรมมากมาย ปัจจุบันผักสดจากฟาร์มทั้งหมด จะส่งให้ร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนฝรั่งเศส และโรงแรมระดับ ห้า ดาว วันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม ผักที่ปลูกมีรสชาติหวานกรอบ สะอาด ไม่มีสารปนเปื้อน ตรวจวัดมาตรฐานสารปนเปื้อนทุก หก เดือนจากแลบของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ส่วนราคาจะขึ้นลงตามฤดูกาล เก็บผักส่งขายแบบวันต่อวัน หากเสียหายยังเคลมได้ ทำให้ลูกค้าสั่งซื้อต่อเนื่อง
ตลาดของของของเราเราก็จะเน้นไปทางร้านอาหาร โรงแรม ร้านอาหารของเราก็จะเป็นสไตล์อิตาเลียนฝรั่งเศสนะนะคะแล้วก็โรงแรมของเราก็จะเป็นตั้งแต่สี่ดาวห้าดาวหกดาวซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะติดต่อ ติดต่อกับลูกค้าเองส่งของเองจัดการทุกอย่างเองทั้งหมดโดยที่จะไม่มีการผ่านพ่อค้าแม่ค้าคนกลางเลยเรามีผักให้กับลูกค้าตลอดทั้งปีนะคะแล้วเราก็ เราทำงาน ทุกวัน เราไม่มีวันหยุด เทศกาลลูกค้าใช้ผักผักลูกค้าต้องสดใหม่ เราจะจัดทีมในการบริหารในการจัดส่งให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ามีผักใช้ทุกวัน ผักของเราไม่ต้องสั่งล่วงหน้าคุณสามารถสั่งวันนี้แล้วพรุ่งนี้คุณได้เลยในการจัดส่งสินค้าทุกวันถ้า สินค้าไปถึงลูกค้าแล้วมีปัญหาหรือลูกค้าคอมเพลนว่าอันนี้อย่างนี้อย่างนี้เราสามารถที่จะจัดการเคลมหรือเปลี่ยนให้ลูกค้าให้ลูกค้าได้พอใจกับสินค้าของเราเราจะไม่มีทอดทิ้งลูกค้าว่าเอ้ยพี่ตอนออกไปของมีคุณภาพนะคะจะไม่มีค่ะเราจะยอมรับผิดทุกอย่างถ้าลูกค้า complain มาแต่ผักเนี่ยจะไม่ไม่จะไม่ค่อยมีการสูญเสียเพราะว่าผักเราเก็บวันต่อวันถึงลูกค้าก็ยังสดอร่อยกรอบค่ะ ถามว่าแพงกว่าไหม ด้วยคุณภาพ ด้วยการไม่ผ่านคนกลางเลย ลูกค้าก็จะได้รับ สินค้าเราในราคาที่เหมาะสม ในราคาที่ในท้องตลาด ขายอยู่แล้วค่ะ แต่เราถือว่าเราตรงถึงลูกค้าเองเลย ตรงนี้เราก็จะได้เปรียบมากกว่าค่ะ
การทำธุรกิจของคุณออนอุมาไม่ได้ยึดหลักต้องทำกำไรให้มาก แค่คิดว่าให้ตัวเองอยู่ได้ ลูกค้าอยู่ได้ ลูกน้องอยู่ได้ ซึ่งตอนนี้แต่ละเดือนมีรายได้อยู่ที่ สามแสน บาท เริ่มขยับขยายนำผักจากฟาร์ม มาทำธุรกิจรับทำอาหารกล่อง และเปิดร้านอาหารฟิวชั่นฟู้ดสไตล์อิตาเลียนด้วย
อยากจะบอกกับเกษตรกรทุกๆท่านนะคะว่า ในวันหนึ่ง ที่คุณรักในสิ่งที่คุณทำให้คุณทำให้คุณทำในสิ่งที่คุณรักแล้วคุณก็จะมีความสุขเอง ทุกครั้งที่เราปลูกผัก เราจะไม่เอาเปรียบลูกค้าเราจะไม่ใช้สารเคมี เราจะผักเราทุกต้นต้องมีคุณภาพ ราคาจับต้องได้ลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้ business ไม่จำเป็นต้อง มีกำไรมากๆทุกๆวันแต่ business คือ คือความรัก นะคะรักลูกค้า รักลูกน้อง รักพี่ๆน้องๆทุกคน ลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้
การทำธุรกิจเกษตรอาจไม่ง่ายนัก เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีช่องทางการตลาด ผลผลิตต้องมีคุณภาพ เจาะกลุ่มเป้าหมายชัดเจน ใช้กลยุทธ์การขายให้ลูกค้าพึงพอใจ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะสำเร็จและได้อยู่กับธรรมชาติอีกด้วย สินชัยพงษ์พานิชถ่ายภาพ อริยาอยู่เยาว์รายงานค่ะ